วันนี้เฮามาเซาะเห็ดเจ้า เห็ดโคนเจ้า ก่ำลังออก ฝนก็ตกเจ้า
โอ้เจ้า เฮาก็เจออยู่นี่แหมหมู่เจ้า เห็ดโคนเจ้า โอ้ มีหลายดอกเลยเจ้า
โอ้ โอเค ปิดก่อนก็ได้แล้ว เดี๋ยวเอาหมกำ คือขนาดเลย มาเลย มาเลย มาเก็บ เอาไปยำเจ้า เดี๋ยว อันนี้ดอกใหญ่นี่ เอาดู โอ้ ดู ดู ดู
โอ้ ดอกใหญ่ๆ เลยเจ้า
แต่จี้แล้วกดใหม่ก็ได้นะ
มีตึงดอกใหญ่ มีตึงดอกน้อยเจ้า ออกกั๋นเป๋นหมู่เลยเจ้า อุ้ย ม่วนขนาด
โอ้
โอ้ อันนี้ก็แหมหมู่เจ้า ออกนักขนาดเลยเจ้า
ขนาดดู โอ้ ต้องตี ตี ตีเขาละ โอ้ ในปุ้น จะ คว้า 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 จะ
หนาม หนาม
เออ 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 เออ
เจ้าแม่
เออ เห็ดโคนเจ้า เห็ดโคน เห็ดโคน จ้องไว้ เก็บ เก็บ โอ้ เห็ดโคนเจ้า อู้ดังก็บ่ได้ เดี๋ยวเขาจะมาลู่ นี่แหมนักเลย เดี๋ยวไปสำรวจตางอื่น โอ้ เจ้า อันนี้ก็จี่เหมาะๆ เลยเจ้า โอ้ ดู เห็ดโคน
เออ นั่น อันนี้ฮากปุดไปเหียเจ้า
โอ้ย จี่เหมาะๆ เจ้า ยำ
โอ้ เจ้า หมู่นี่มีก้าจี่เจ้า โอ้ เหมาะขนาดเลย จี่อุตุอะตะเจ้า
โอ้ เจ้า อันนี้จี่ เจ้า เล็บอันสวยงามเจ้า ดำขึ้นลึกแล้วเจ้า นี่ โอ้ เดี๋ยว มันต้องขุดอะ
ต้องเอาเสียมหน่อย
โอ้ ได้ละ ได้ละ จี่มุงุมุงะดู เออ หั้นแหม จ้า หันหน้ามา หันหน้ามา <laughs> โอ้ โอ้ มันอยู่ลึกเจ้า ดอก หั้นแหมดอก หั้นแหมดอก ฝนก็ตกเจ้า เห็ดก็ออกนัก เห็ดโคนเจ้า ดอก โอ้ ยังคือ เจ้า เอาเลย เลย ดู อันนี้เห็ดตี้เฮาเก็บได้วันนี้เจ้า เอาถุงมาแก่นเดียวเจ้า แล้วเผอิญมาได้นัก โอ้ เห็ดโคน เห็ดโคน
เจ้า
เจ้า ได้ปอยำแล้วเจ้า เฮาปิ๊กบ้านแล้วเจ้า ไหนผ่อเห็ดกำละ <laughs> เปียกหมดแล้วเจ้า โด เห็ดโคน เห็ดโคนเจ้า
หัวหน้าคน
ผ่อเห็ด <laughs> ฝนก็ตกเจ้า เจ้า เดี๋ยวเฮาจะล้างเห็ดเจ้า วันนี้เฮาจะว่าจะยำเห็ดโคนเจ้า เดี๋ยวฝากชมคลิปต่อไปนะเจ้า คลิปยำเห็ดโคนเจ้า ขอบคุณเจ้า เฮาจะเอามีดขูดตี้ตี๋นมันนะเจ้า เพราะว่าดินทรายมันติดเจ้า เอามือลูบๆ มันบ่ใค่ออกเจ้า